ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายโกศล ปัทมะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต 6ท่านประธานครับ ตามที่ได้ไปพบปะพี่น้องประชาชนช่วงหาเสียงที่ผ่านมานะครับ พี่น้องประชาชนสะท้อนปัญหาให้ผมแล้วก็ หลายๆท่านนะครับผมว่า เพื่อนสมาชิกก็ได้รับผลกระทบแล้วก็ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนคือการแพร่ระบาดของยาเสพติดนะครับ พี่น้องประชาชนฝากครับ8 ปีที่ผ่านมาเราล้มเหลวในการปราบปรามยาเสพติดอย่างสิ้นเชิง พี่น้องประชาชนอยากจะเห็นนะครับรัฐบาลที่จะเข้ามาบริหารประเทศทำเป็นวาระแห่งชาติเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลแล้วก็บูรณาการทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบร่วมกันปราบปรามอย่างจริงจังนะครับแล้วก็นำลูกหลานไปบำบัด แล้วกลับ ให้กลับคืนสู่ครอบครัว อย่างรวดเร็วนะครับ เรื่องที่สอง ผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเรื่องโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยในการตัดอ้อยสด เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ที่รัฐบาลรับปากพี่น้องประชาชนนะครับ ชำระจ่ายเงินชดเชย120 บาทต่อตันอ้อย แต่ณขณะนี้พี่น้องประชาชนยังไม่ได้รับ การช่วยเหลือแต่อย่างใดนะครับเรื่องอยู่ในระหว่างการพิจารณาของกระทรวงอุตสาหกรรม ผมจึงอยากเรียนไปถึงรัฐบาลหรือว่ากระทรวงอุตสาหกรรมให้เร่งดำเนินการ นะครับเร่งดำเนินการช่วยเหลือชดเชยให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วน เรื่องที่3ครับโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเค็มแล้วก็ระบบกระจายน้ำที่บ้านย่าคาตำบลหนองแจ้งใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ผมหารือในสภาแห่งนี้หลายครั้ง แต่ยังไม่ได้รับการดำเนินการนะครับจึงกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังกรมชลประทาน ให้ดำเนินการนะครับขอให้ดำเนินการให้กับพี่น้องประชาชนเป็นกรณีเร่งด่วนนะครับเพื่อเพิ่มปริมาตรการกักเก็บแล้วก็กระจายน้ำให้กับพี่น้อง เกษตรกรนะครับพี่น้องชาวตำบลหนองแจ้งใหญ่ เรื่องที่4ครับผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่ ได้รับผลกระทบ เรื่องน้ำประปาคุณภาพน้ำประปาของเทศบาลเมืองบัวใหญ่นะครับมีสารปนเปื้อนมีกลิ่นเหม็นนะครับแล้วน้ำไม่สะอาดคุณภาพน้ำไม่ได้นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายหลักของ ผู้บริหาร เทศบาลนะครับที่ผ่านมาหาเสียงกับพี่น้องประชาชน แต่คุณภาพน้ำสกปรกผมจึงกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ผู้คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองบัวใหญ่ เร่งรัดดำเนินการแก้ไขเรื่องคุณภาพน้ำประปาให้กับพี่น้องชาว ในอยู่ในเขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่ครับกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ